อ่ะหนึ่งสอง ตอนนี้นะครับผมและสมาชิกอีก เจ็ด คนนะครับ ก็กำลังมุ่งหน้าไปที่อำเภอสวนผึ้งนะครับ ที่ภูผาผึ้งรีสอร์ทนะครับ แล้วก็จะเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับผม ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงความตื่นเต้น ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นมาก
Be your position. Set. 昨日までの経験とか知識なんか荷物なだけ。風はいつも通り過ぎて後に何も残さないよ。新しい道を探せ。
ผมตอนนี้เราก็มาถึงห้องพักที่ภูผาผึ้งรีสอร์ทนะครับ ห้องนี้ก็จะชื่อว่าภูชี้ดาวนะครับ ก็ห้องก็จะสวยงามมากเลยนะครับ ก็เป็น ระดับรีสอร์ทสี่ดาวนะครับ มีเน็ต นะครับ Wi-Fi สามารถ นำโน้ตบุ๊กมาเล่นได้นะครับผม เตียงนอนนะครับก็จะจะสะอาดแล้วก็นุ่มมากเลยครับ แล้วก็ผ้าปูเตียงก็จะเปลี่ยนตลอดเวลา ครับผม
ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
ตลอดเวลาเลยนะ
ทุกวันครับผม <laughs> ทุกวันครับผม แล้วก็จะมี อ่า มีอ่ามีทีวีเป็น แอล ซี ดี ครับผม และตู้เย็น
พอแล้วมั้ง
ก็ตอนนี้เราก็มาถึง ข้างหน้านะคะ ก็อยู่ในโซนล็อบบี้นะคะ ก็จะมีการตกแต่งแบบล้านนา แล้วก็ ในโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องประชุมด้วย แล้วก็ห้องพักด้วยบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะ
สิบล้อมาแล้วสองแถวหลบก่อน พี่ชายอย่าเพิ่งใจร้อน รีบมาอย่าเพิ่งว่ากัน ไม่กลับบ้านมา เป็นเวลาห้าวัน หัวใจใส่เกียร์ไม่ทัน มันปั่นเร็วกว่าลูกล้อ